สวัสดีครับช่อง Grod Chanel มาแล้วครับพบกันวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 นะครับคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาชมการสูบน้ำด้วย แผงโซลาร์เซลล์เพื่อทำการเกษตรอยู่ที่ ทุ่งนาข้าวนาปรังนะครับคุณผู้ชมครับ ชาวนาก็จะใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับสูบน้ำจากบ่อบาดาล แล้วก็นี่ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับสูบน้ำจากสระนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าวันนี้ไม่ได้สูบนะครับ ก็ปิดเครื่องไว้แล้วนะครับ มาดูก็ยังไม่ได้สูบน้ำนะครับตรงนี้ ครับนี่คือทุ่งนาข้าวนาปรังนะครับ ตอนนี้ข้าวนาปรังก็กำลังงดงามเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ผมมาอาทิตย์ที่แล้วยังไม่ได้งามขนาดนี้นะครับมาวันนี้ข้าวนาปรังก็งาม ขึ้นมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ครับผมจะพาคุณผู้ชมเดินไปตามคันนานี้นะครับ ก็ตาม ท่อน้ำไปนะครับ ครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับมาชมทุ่งนาข้าวที่เขียวงดงามนะครับดูแล้วก็สบายตาสบายใจนะครับคุณผู้ชมครับมาชมท้องทุ่งนาแล้วก็มีความเบิกบานสบายใจนะครับคุณผู้ชมครับเป็นท้องนาธรรมชาตินะครับ ครับ ทุ่งนาตรงนี้นะครับเขาก็ทำนาปรังทุกปีนะครับ วันนี้เจ้าของไม่เห็นนะครับคุณผู้ชมครับ เจ้าของไม่มานะครับ ผมก็ถือโอกาสถ่ายคลิปเลยนะครับ เจ้าของไม่ว่าหรอกครับเพราะว่าผม ได้ขออนุญาตไว้แล้วเขาบอกว่า มาถ่ายได้เลยนะครับ ครับก็ตามท่อน้ำไปนะครับ ไปดูแผงโซลาร์เซลล์ที่อยู่ด้านหน้านะครับเป็นแผงใหญ่นะครับ ใช้สูบน้ำ เพื่อทำการเกษตรตรง พื้นนาแห่งนี้นะครับ ปีนี้ข้าวนาปรังงดงามมากนะครับคุณผู้ชม ครับก็มาถึงที่แผงโซลาร์เซลล์แล้วนะครับเป็นแผงใหญ่เลยนะครับตรงนี้จะทำ โครงสร้างไว้อย่างดีเลยนะครับ ครับก็จะต่อท่อน้ำไปด้านทาง ทิศตะวันออกบ้างนะครับแล้วก็ต่อท่อน้ำมาทางทิศเหนือนะครับนี่ก็คือ อุปกรณ์นะครับเครื่อง ทำไฟนะครับตรงนี้ ครับก็ตามท่อน้ำไปนะครับ ตอนนี้เครื่องทำงานอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ ได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่นะครับ ครับน้ำก็ไหลมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ไหลมาที่ท่อก็ลงที่ ผืนนาตรงนี้นะครับ แต่ผมดูแล้วก็ไม่ไหลแรงเท่าไหร่นะครับเพราะว่ายังเช้าอยู่นะครับ แสงแดดยังไม่แรงนะครับเช้าๆแบบนี้ แสงแดดก็ยังอ่อนอยู่นะครับ ครับถ่ายย้อนหลังไปดูนะครับ ครับบริเวณท้องทุ่งนาก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ครับข้าวในนาก็สวยงามทีเดียวนะครับ กำลังเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ครับผืนนาตรงนี้ก็เป็นเจ้าของคนเดียวนะครับ วันนี้เจ้าของไม่มานะครับ เพราะว่าไม่เห็นนะครับคุณผู้ชมครับ เจ้าของไม่มาก็เลยไม่เห็นครับ ครับนี่คือบรรยากาศยามเช้านะครับ กับท้องทุ่งนา แห่งนี้นะครับท้องทุ่งนาแห่งนี้ก็อยู่ที่ พื้นที่บ้านท่าเสาคอยนะครับคุณผู้ชมครับตำบลเชียงสืออำเภอโพนนาแก้วของเรานี่เองนะครับ ก็จะมีการทำนาปรังกันอยู่หลายที่นะครับ ครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่เฉพาะบุคคลนะครับ เจ้าของที่นาตรงนี้นะครับ เป็นเจ้าของคนเดียวนะครับ ที่นาของเขาก็ หลายไร่อยู่นะครับ ครับนี่คือแผงโซล่าแบบใหญ่เลยนะครับ แล้วก็จะมี บ่อบาดาลที่ผมเห็นนี้ มีอยู่3บ่อนะครับคุณผู้ชมครับตรงพื้นนาแห่งนี้ก็จะเจาะบ่อบาดาลอยู่3บ่อเลยนะครับ ก็สะดวกนะครับ เขาก็ยกแผงเครื่อง ไฟไปนะครับถ้าจะ สูบบ่อไหนนะครับ แผงโซล่าก็ที่ผมเห็นนี่ก็มีอยู่2แผงนะครับ มีอยู่3แผงนะครับตรงนี้ที่สระแล้วก็อยู่ที่ท้องทุ่งนานี่ก็2แผงนะครับ เป็นแผงใหญ่แผงหนึ่งนะครับแผงเล็ก2แผงนะครับสำหรับแผงโซล่าเซลล์นะครับ ครับนี่คือแผงโซล่าเซลล์เล็กนะครับที่เห็นนี้ก็จะมาสูบน้ำจากบ่อนี้นะครับคุณผู้ชม น้ำตรงนี้ก็ไหลไม่ค่อยแรงนะครับ ครับเพราะว่า แดดยังไม่ออกแรงนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้แดดยามเช้านะครับแดดยังอ่อนอยู่ครับ น้ำก็เลยไหลไม่แรงนะครับ ครับนี่คือบริเวณท้องทุ่งนาที่ผมถ่ายคลิปตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ครับถ่ายย้อนหลังให้ดูอีกนะครับ ครับ ต่อไปผมก็จะตัดมาอีกทุ่งนาคนละฟากทางนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นข้าวนาปรังเหมือนกันนะครับ สูบน้ำจากแผงโซล่าเซลล์เหมือนกันนะครับ ทุ่งนาทางด้านทิศตะวันออกทางนี้นะครับคุณผู้ชม ครับน้ำก็ไหลมาแล้วนะครับตามท่อมาแบบนี้เลยนะครับ ครับแผงโซล่าเซลล์นะครับ ประหยัด ราคาไฟฟ้าก็ไม่ได้จ่ายค่าไฟนะครับแบบนี้ ครับ ทุ่งนาทางนี้ก็เป็นทุ่งนาที่กว้างใหญ่นะครับ จะมีเจ้าของอยู่หลายคนนะครับสำหรับ ท้องทุ่งนาทางด้านนี้นะครับ ครับตรงนี้ก็เป็นแผงโซล่าเซลล์ใหญ่เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ไฟนะครับ ที่ อยู่ในตลับตรงนี้นะครับ ครับนี่ก็เป็นบ่อบาดาลนะครับ ก็เป็นบ่อน้ำที่ ใหญ่อยู่นะครับ ดูจากท่อแล้วก็ 5-6 นิ้วนะครับ ครับก็จะสูบน้ำขึ้นไปใส่ข้าวนาปรังแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับต่อมาก็มาดูอีกจุด ทางนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์เหมือนกันนะครับ ทุ่งนาที่เห็นเมื่อกี้นี้นะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นเจ้าของอีกคนหนึ่งนะครับเพราะว่าที่นาผืนที่นาติดกันนะครับ ครับ ตรงนี้ก็ ดูแผงโซลาร์เซลล์สิครับวางไว้แบบต่ำๆเลยนะครับ กระทั่งอุปกรณ์ไฟก็วางไว้ที่พื้นเลยนะครับที่พื้นดินเลยนะครับวางไว้ อันนี้ก็ ติดตั้งแบบง่ายๆทีเดียว ครับตอนนี้ก็ทำงานอยู่นะครับเครื่องนี้ เสียงน้ำดังอยู่นะครับ ครับน้ำก็ไหลมาตามท่อตรงนี้นะครับ ครับน้ำก็ไหลไม่แรงนะครับ ครับลักษณะนี้ก็ไหลไม่แรงครับคุณผู้ชมครับ ครับผมก็จะถ่ายบริเวณรอบๆ ผืนนาแห่งนี้นะครับ เป็นผืนนาที่กว้างใหญ่ทีเดียวนะครับ ครับสำหรับริมป่าโน้นก็จะเป็นลำห้วยนะครับแต่ว่าน้ำในลำห้วยตอนนี้แห้งหมดแล้วนะครับชาวนาก็ต้องมาสูบน้ำจากบ่อบาดาลกันนะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็คงจะลาคุณผู้ชมนะครับ ครับถ้าผมมีการพูดจาไม่สุภาพหรือว่า พูดจา ผิดพลาดตรงไหนผมก็ขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาคุณผู้ชมตรงนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Grod Chanel นะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ